ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะชวนไปเที่ยววัดนาคปกนะครับ ภาษีเจริญ ไปสักการะหลวงพ่อนาคปก หลวงพ่อเจ้าสัว พร้อมลอดโบสถ์โบราณศรีอยุธยานะครับ เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต และส่งเสริมสิริมงคลครับ ไปครับ ไปพร้อมพวกเราครับ วัดนาคปกภาษีเจริญ ขั้นแรกนะครับ พอถึงแล้วให้เราไปเช่าดอกไม้ทางฝั่งซ้ายของหน้าวัดนะครับ แล้วขึ้นมาไหว้หลวงปู่นะครับ ขอพรที่หลวงปู่แบบนี้นะครับ ที่วัดก็จะมีสิ่งสักการะให้ไหว้มากมายนะครับ พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ท้าวเทพสุวรรณนะครับ เป็นที่ถัดไป เราก็มาไหว้ท้าวเทพสุวรรณก่อนนะครับ จากที่เราได้ไหว้ท้าวเทพสุวรรณแล้วนะครับ เราก็เดินเข้าไปด้านในนะครับ เราจะเจอกับแม่ธรณีนะครับ ตรงจุดนี้เราก็ไหว้ แม่ธรณีตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เราก็ถึงแล้วนะครับ โบสถ์เจ้าสัวครับ ไปครับ เข้าไปข้างในกัน หลังจากเข้ามาที่โบสถ์เจ้าสัวนะครับ แนะนำให้เดินไปทางด้านข้างฝั่ง ขวาก่อนนะครับ เพื่อลงไปลอดใต้ อุโบสถนะครับ ไปครับ ตามเขาเข้าไปกัน พอเราเดินเข้ามานะครับ เราจะเจอคานเป็นจุดแรกนะครับ ให้เรานมัสการจุดนี้ก่อนนะครับ ตามป้ายที่เขียนไว้เลย และลงไปด้านในครับ จะมีขั้นตอนแล้วก็วิธีเป็นกระดาษให้เราสักการะ ทำตามขั้นตอนเลยครับ เดินวนรอบใต้อุโบสถสามรอบนะครับ แล้วจากนั้น เราเข้าไปไหว้ที่องค์พระครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เรา นำน้ำมา ลดนะครับ ลงไปในช่องนี้นะ เขาจะน้ำมาถวายกันที่ช่องนี้นะครับ เราก็ไหว้หลวงพ่อกันตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปปิดทองลูกนิมิตตรงนี้นะครับ ก็ถือเป็นการจบในอุโบสถนะครับ หลังจากเราได้ไหว้ ใต้อุโบสถแล้วนะครับ ให้เราขึ้นมาด้านบนนะครับ เข้าไปที่อุโบสถนะครับ เพื่อไปไหว้หลวงพ่อเจ้าสัวนะครับ หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อเจ้าสัวเสร็จนะครับ เราก็เดินออกมามาเข้าที่วิหารหลวงพ่อโตครับ มาไหว้พระสามองค์นี้นะครับ เขาว่าศักดิ์สิทธิ์กันมากๆนะครับ ให้กระซิบที่หูนะครับ ขอคนละหนึ่งพรเท่านั้นนะ นี่เลยศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ แนะนำครับ ลองไปฟังคำล่ำลือดูนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด ที่ทุกคนลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ว่าคือจุดอะไร จากที่เราไหว้หลวงวิหารหลวงพ่อโตเสร็จนะครับ เราก็เข้ามาที่โบสถ์ใหญ่นะครับ เดินเข้าไปนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ จะเป็น พระสังกัจจายนะครับ ตรงจุดนี้ให้เรามาไหว้ก่อนนะครับ และเข้าไปที่โบสถ์ใหญ่ต่อไปครับ จากนั้นนะครับ เราก็ที่เข้ามาที่โบสถ์ใหญ่กันครับ เพื่อไปสักการะหลวงพ่อนะครับ หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อจะในโบสถ์ใหญ่เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลอดถ้ำนาคีตรงนี้ต่อนะครับ เพื่อเอาสิริมงคลนะครับ ในถ้ำจะมีลักษณะเป็นเบี้ยแก้นะครับเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้น แนะนำนะครับว่าจุดสุดท้ายให้เข้ามาที่นี่นะครับลอดเข้าไปในถ้ำกันนะครับ เข้ามาก็จะเจอฤาษีครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ผิวผนังถ้ำจะเป็นเต็มไปด้วยเบี้ยแก้ทั้งหมดนะครับดังนั้นใครที่โดนคุณไสยหรืออะไรมา ที่นี่น่าสนใจครับทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ ข้างในจะมีคำแนะนำบอกตั้งแต่ละจุดนะครับ ไว้ทำยังไง สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ หยอดปุกเที่ยวครับ และเราจะพาไปที่ไหนกันอีก ติดตามชมกันในคลิปถัดๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ